ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับก่อนจะสิ้นเดือนเมษา มีข้อคอมเมนต์นะครับของเพื่อนสมาชิกที่ปลูกทุเรียนนะครับแล้ว รู้สึกท้อนะครับว่าปลูกแล้ว หลายต้น หลายรอบ ทุเรียนก็ตายแล้วตายอีกนะครับ ผมก็เลยมาทำจากประสบการณ์นะครับที่ผมได้ทำการทดลองมาเพื่อที่จะแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบว่า สาเหตุที่ทุเรียน ที่ปลูกแล้วตายมีอะไรบ้างครับเพื่อนสมาชิก อย่างต้นนี้นะครับของผมก็เช่นกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันใบร่วงใบ ก็เข้าในเกณฑ์ที่ว่าปลูกแล้วตายนะครับมีจำนวนทั้งหมด10ข้อครับ คือต้นนี้ก็ตายเพราะ อยู่หนึ่งในจำนวน10ข้อนะครับที่ผมจะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบดังนี้ครับข้อที่1ใช้ต้นใหญ่เกินไปครับ ใช้ทุเรียนต้นใหญ่เกินไปอาจจะ2เมตรเมตร50 2เมตรคือเกิน1เมตรถือว่าใหญ่ครับ เพราะว่าต้นใหญ่นะครับพอต้นใหญ่พอมาปลูกแล้วเขาจะโทรมดึง รากเขาอาจจะถูก เราไปตัดนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่สามารถจะดึงน้ำขึ้นได้นะครับปลายใบ เขาก็จะแห้งพอแห้งหลังจากนั้นใบแก่ก็จะใช้สารคลอโรฟิลหมดแล้วเขาก็จะร่วงนะครับพอร่วงเสร็จก็แห้งลงแห้งลงแล้วก็ยืนต้นตายนะครับก็มีปัญหามากค่อนข้างที่ผมทำการทดลองดูที่ต้นใหญ่นะครับคือต้นละ 2,000 2,500 ผมก็เคยซื้อมาปลูกเช่นกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูแลยากพอสมควรนะครับในเรื่องของต้นใหญ่แต่ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจาก10ต้นอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ถึง 50% ครับในต้นที่ รอดนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็หนึ่งในจำนวนงั้นก็คือ ทุเรียนต้นใหญ่เกินไปครับข้อที่1ข้อที่2ครับ คือตัดรากขดนะครับรากขดตั้งแต่80เซน1เมตรอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะ2เมตร3เมตรก็แล้วแต่นะครับตามราคา พอซื้อมานะครับเราแกะถุงดำเราจะเห็นว่า อยู่ก้นถุงดำนั้นมันจะเป็นรากขดแล้วก็จะมีรากเน่าๆแช่ น้ำเฉอะแฉะอยู่ก้นถุง พอเรามาตัดนะครับ บางที เราไม่ได้ จุ่มสารที่กำจัดเชื้อรานะครับ แล้วเชื้อราที่มันมีอยู่ก้นถุงอยู่แล้วเนี่ยพอเราเอาลงดินคือเอาไปปลูกนะครับเชื้อราที่มันมีอยู่แล้วนะครับ มันมีอยู่แล้วมันก็เข้าที่แผลนะครับเข้าที่แผลทุเรียนที่เราตัดอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งเป็น 50% ของจำนวนที่มีปัญหากับ เชื้อราเข้าทางรากนะครับ ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ครับ คือไม่พักฟื้นนะครับ จะซื้อมาจะต้นเล็กต้นใหญ่ต้น จากที่ไหนก็แล้วแต่จากตะวันออกตะวันตก แถวปากใต้นะครับ พอมาในเขตพื้นที่ที่อากาศนะครับ น้ำก็ดีอากาศก็ดีดินก็ดี เขายังไม่ปรับสภาพได้นะครับ แล้วรีบเอามาปลูกนะครับ คือปรับสภาพได้ก็คือเอาไว้สักอย่างน้อยก็1สัปดาห์นะครับ คือเป็นเดือนได้ยิ่งดี แล้วก็ดูใบดูกิ่งก้านดูยอดเขานะครับ ว่าเขามีการ ทำ คือแสดงยอดออกมาว่า มีการรับ รู้ดินฟ้าอากาศนะครับ ว่าเขาโอเคพร้อมที่จะเจริญเติบโตแล้วเอาไปปลูกนะครับ แต่ถ้าไม่ชำไว้ก่อนนะครับ ไม่พักไว้ก่อนนะครับ เขาจะปรับดินยาก อากาศยาก น้ำยากนะครับ แล้วมีหนำซ้ำเอาไปปลูกใส่แดดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับ ก็จะตายเช่นกันนะครับ ข้อที่ 4 คือปลูกแล้วนะครับ ทุเรียนต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กเขาอยู่ใน คือไม่บังแสงให้นั่นเองนะครับ คือไม่บังแสง คือไม่มีสแลนแล้วก็ไม่มีร่มให้เขานะครับ อาจจะพักไว้ก็จริงนะครับ พักไว้เราส่วนมากเราก็จะพักไว้ในที่ร่ม ขณะที่เราไปซื้อเขาก็อยู่ในสแลนอย่างนี้เป็นต้นอยู่ในร่มที่เขาเพาะชำกิ่งพันธุ์ 50% ของแสงแดดที่เข้าถึง แต่พอ เราอาจจะชำไว้สักสัปดาห์หนึ่ง2สัปดาห์แล้วเอามาปลูก แดดมันแรงเกินไปครับพอแดดมันแรงเกินไปบางทีมันก็เกิดการเหี่ยวการเฉาบวกกับที่เราไปตัดรากอย่างนี้เป็นต้น บวกกับเราที่ รดน้ำไม่ถึง หรืออาจจะรดน้ำมากเกินไป แล้วก็ไปปรับสภาพดินฟ้าอากาศอีกมันก็จะนั่งแท่นนะครับ มันก็จะนิ่งมันก็จะไม่เดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั้นข้อที่ 4 ถัดไปข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 5 ของผมก็เช่นกันครับ ข้อที่ 5 เกิดจากการใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับไนโตรเจนสูงเนี่ยผมใส่รอบๆทรงพุ่มนะครับ แค่ ผมนับเม็ดปุ๋ยได้นะครับเนี่ยผมใส่นะครับ1เดือนผ่านไปผมใส่ พอใส่ไปปุ๊บพอสปริงเกอร์ทำงานนะครับสปริงเกอร์ทำงาน แล้วบังเอิญว่าจากฝั่งนี้เขาก็ซึมลงดินนะครับ จากฝั่งนี้เขาก็มีปุ๋ยนะครับ พอน้ำละลายปุ๊บมันก็ไหลไปทางลาดเอียง มันก็เหมือนกับไปกระทบรากเขาอยู่ดีทำให้รากเขาไหม้นะครับ ปุ๋ยเคมีเนี่ยผม คือถ้าหนึ่งเดือน2เดือน3เดือนเนี่ย ผมไม่ สนับสนุน ในการ ใส่ปุ๋ยนะครับ ที่ผมทำเนี่ยผมพิสูจน์สูตรปุ๋ยนะครับ มันก็จะมีตายมีใบร่วงบางทีมันก็ งอกมา ทดแทนอย่างนี้เป็นต้น เพื่อนสมาชิกที่ คือปลูกใหม่นะครับ ขอให้ในการใส่ปุ๋ยเดือนที่ 1 อย่าเพิ่งใส่นะครับ เดือนที่ 2 ขอให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เดือนที่ 3 ขอให้เป็น633นะครับ เดือนที่ 4 ขอให้เป็นสูตรไหนก็ได้ขอให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี เดือนที่ 5 ที่ 6 ค่อยไปใส่ปุ๋ยเคมี 2577 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยนะครับเป็นปัจจัยหลักในการที่ทำให้ทุเรียนตายนะครับ เป็นปัจจัยหลักเลย แล้วก็ตายมากกว่า 10 ข้อที่ผมกำลังจะพูดนะครับ นี่คืออยู่ในข้อที่ 5 อยู่นะครับ เพราะว่ารากเขายังไม่แข็งแรง รากเขายังอ่อนแออยู่นะครับ พอใส่ไปนะครับ บางที เราใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะด้วยนะครับ ด้วยความ รีบเร่ง ความใจร้อน แล้วเราไม่ทราบปริมาณที่จะต้องใส่ว่าต้นขนาดนี้จะต้องใส่แบบไหนอย่างไร คือจำนวนเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าใส่น้อยๆคำว่าน้อยๆของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ใส่ 1 ช้อนชา บางคนก็ใส่หยิบมือเดียว บางคนก็ใส่ ขยุ่มมือเดียว หรือ 1 ช้อนโต๊ะ แต่ว่าใส่ห่างๆ แต่พอรดน้ำเข้าไปมันก็ไหลไปสู่รากเช่นกันนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นมันมีหลายเหตุหลายปัจจัย แต่ คือเป็นหัวข้อหลักสำคัญเลยในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับ ข้อที่ 6 ครับรดน้ำไม่ถึง มันก็จะผนวกกับการใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ พอเรารดน้ำไม่ถึง พวกปุ๋ยมันค้างนะครับ ค้างที่รากนะครับ มันยังไม่ละลายนู่นนี่นั่น มันก็ทำให้ดินร้อนนะครับ รากเขาจะร้อน พอร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยรากไหม้นะครับ เพราะว่าน้ำไม่ถึงแล้วก็ความชื้นสัมผัสไม่ได้ ยกเว้นที่ทางภาคตะวันออกที่เขามีความชื้นสัมผัสอยู่ชิดกับทะเลนะครับ มีความชื้นสัมผัสอยู่แล้ว แล้วก็ฝนลงอยู่เรื่อยๆ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ ถ้า รดน้ำไม่ถึงความชื้นสัมผัสไม่ได้ มีปัญหาแน่นอนสำหรับทุเรียนใบก็จะห่อ ใบก็จะเหี่ยว ใบนั่งแท่น พวกกิ่งก้านที่มันสลดเนี่ยมันก็จะสลดนานนานกว่าที่ปลูกในภาคตะวันออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และท้ายสุดใบมันก็จะร่วงครับ พอร่วงเสร็จใบมันก็จะกรอบเข้า แล้วก็จะยืนต้นตายหรือนั่งแท่น ใช้เวลา 6 เดือนหรือ 1 ปีไม่เจริญเติบโตสุดท้ายก็จะตายนะครับ นั่นคือข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ครับ ดินเป็นกรดครับ ข้อนี้ก็ไม่แตกต่าง ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกับการใส่ปุ๋ยเช่นกันนะครับ เพื่อนสมาชิก ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกับการใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ทุเรียนนั่งแท่นก็ดี ทุเรียนใบเล็กใบแคบใบเหลืองโน่นนี่นั่น ยอดไม่เดินนะครับ 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนยอดไม่เดิน อย่างนี้เป็นต้น 1 ปีก็ไม่โตนะครับ ให้สันนิษฐานเลยว่าดินนะครับดินเป็นกรดนะครับไม่เป็นกรดก็เป็นด่างใช้ วิธีการก็คือใช้เครื่องนะครับวัดดูว่าดินเป็นกรด เราก็มีวิธีแก้ไปดูคลิปเดิมของผมนะครับว่าวิธีแก้ดิน คือดินเป็นกรดนะครับดินเป็นด่างก็เช่นกันถ้าดินเป็นกรดอย่างไรก็ไม่โตนะครับอย่างไรก็ไม่โตมันก็จะนั่งแท่นนานใบออกมาก็ คือมันจะเป็นยอดแค่ยอดยืดอายุอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดไปครับ ข้อที่8ครับ ปลูกฝังลึกเกินไปนะครับเนี่ยบริเวณโคนรากเนี่ยผมไม่ลึกนะครับผมยังรากลอยอยู่นะครับเนี่ยรากลอยคือตามหลักมันลึกไม่ได้นะครับคือรากลอยที่มันใบร่วงนี่คือใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้ารากลอยอย่างนี้ไม่มีปัญหาก็ใช้ฟางกบอย่างนี้แหละครับมันก็ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าถมรากไปเลยนะครับ มันจะนั่งแท่นนานสุดท้ายก็จะใบเหลืองครับพอใบเหลืองมันก็ร่วงพอถอดยอดออกมาก็จะยอดยืดอายุนะครับไปดูว่า ยอดยืดอายุเป็นแบบไหนอย่างไรคลิปเดิมผมมีนะครับก็จะเป็น ชะลอในการเจริญเติบโตและสุดท้ายนะครับใบ ร่วงยอดแห้งยอดไหม้แล้วก็จะตายนั่งแท่นตายนะครับในการคือ ฝังลึกเกินไปนะครับข้อที่9ครับ น้ำเป็นสนิมน้ำเป็นด่างนะครับมีผลนะครับมีผลมากเลยเท่าที่ผมทำการทดลองในเรื่องน้ำนะครับน้ำบาดาลที่ผมใช้นะครับผม สูบมาใส่ถังนะครับแช่ไว้1คืนแล้วมันจะมีสนิมสีน้ำตาลหรือสีน้ำตาลอมแดงประมาณนั้นมันจะลอยอยู่เป็นแพอยู่ คือถ้าเป็นลักษณะแบบนี้น้ำเป็นสนิมแน่นอนนะครับค่าความสมบูรณ์ของน้ำนะครับมันไม่เหมาะสมในการรดทุเรียนเพราะฉะนั้นผมจึงสูบใส่บ่อก่อนใส่บ่อพักใส่ถังพักนะครับถ้าบ่อน้ำใครเป็นน้ำประปา บาดาลนะครับไม่ใช่ประปา น้ำบาดาลนะครับก็ให้สูบขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยนำไปใช้อย่างนี้เป็นต้นนะครับมีปัญหามากสำหรับในการ ผลก็คือว่าลดไปเรื่อยๆมันก็ไม่เจริญเติบโตนะครับใบก็จะเล็กลงแล้วก็ ยอดก็ไม่ค่อยถอดรากก็ไม่ค่อยเดินนะครับนั่นคือผลกระทบและท้ายสุดใบก็จะร่วงนะครับแล้วก็จะยืนต้นตายนั่งแท่นตายนะครับสำหรับข้อที่9ข้อที่10ข้อสุดท้ายครับ เป็นการดูแลอย่างไม่ถูกวิธีนะครับการดูแลข้อที่10ดูแลไม่ถูกวิธีอย่างไรก็หมายถึงว่าเห็นหญ้าขึ้นเยอะนะครับก็ขุดดินพรวนดิน อย่างนี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเข้าไปตายยังไงก็ตายนะครับถ้ารากเขานะครับขณะที่รากเขายังมีปัญหาอยู่ เราไปขุดนะครับพอไปขุดแล้วเท่าที่ผมทำการทดลองดูขุดห่างๆนะครับไม่ได้ไปขุดที่เบ้าขุดห่างๆพอขุดดินพลิกหน้าดินพอขุดดินหน้าดินปุ๊บมันเหมือนกับรากเขากระทบกระเทือน เขาก็จะชะลอในการเจริญเติบโตนี่ประเด็นที่1ยิ่งถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีปุ๋ยหมักเข้าไป แล้วเขาก็เค็มพอเค็มปุ๊บรดน้ำไม่ถึงนะครับพอรดน้ำไม่ถึงปุ๊บใบเหลืองใบร่วงนะครับแล้วก็ชะลอในการเจริญเติบโตสุดท้ายก็ตายนะครับคือกรณีพรวนดินนะครับถ้าเพลี้ยไฟนะครับพอเพลี้ยไฟ เราเห็นยอดนะครับพอเห็นยอด อย่างนี้นะครับยอดเขาบิดยอดเขางอนะครับแต่เราก็ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้สนใจอย่างนี้ใบก็ร่วงใบก็แห้งก็ตายเช่นกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของเชื้อรานะครับถ้าก็เป็นเชื้อรานะครับเขาแสดงออกนะครับยอดก็จะเป็นประมาณนี้แห้งๆประมาณนี้ แล้วใบก็จะเป็น ด่างๆขอบไปดูคลิปเดิมนะครับว่าที่ว่าขอบใบเป็นเชื้อรานะครับมีอาการแบบไหนอย่างไรให้ไปดูคลิปเดิมของผมที่ผมทำไว้ถ้าเราไม่รักษาทั้งทางดินและทางใบทุเรียนสุดท้ายใบก็จะร่วงแล้วก็จะแห้งเป็นก้านธูปแบบนี้แล้วก็ตายเช่นกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เข้าใจสูตรปุ๋ยนะครับพอไม่เข้าใจสูตรปุ๋ยทุเรียนก็จะมีปัญหาแต่ตัวนี้ ถือว่าไม่หนักนะครับไม่หนักนะครับในเรื่องของการสูตรปุ๋ยที่ว่าจะใส่16 ยาวเลยหรือจะเป็น25 7 ยาวเลยหรือจะเป็น6 3 3 ยาวเลยหรือจะใช้ อินทรีย์ยาวอย่างเดียวนะครับเป็น4 ปี 5 ปีอันนั้นคือผลระยะยาวก็ถือว่าไม่แรงนะครับทุเรียนไม่ตายนะครับทุเรียนไม่ตายแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเจริญเติบโตหรือ ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะครับการเจริญเติบโตอาจจะไม่เหมือนกับที่เขาใส่สูตรปุ๋ยเขาปรับสูตรปุ๋ยให้ทุเรียนได้ รับธาตุอาหารครบอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือฉีดนะครับฉีดฮอร์โมนหรือฉีดอาหารทางใบนะครับบางท่านอาจจะไม่ฉีดเลยนะครับไม่ฉีดเลยก็ไม่ตายนะครับเพียงแต่ว่าใบอาจจะเล็กใบอาจจะเป็นโรคขาดสารอาหารนู่นนี่นั่นแต่ไม่ตายนะครับก็คือเป็นข้อยิบย่อยเป็นข้อเล็กๆนะครับก็ให้มันจะ มีการเจริญเติบโตแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ขี้วัวขี้แพะขี้ไก่ขี้อะไรก็ว่าไปนะครับพอใส่มันก็สามารถที่จะปรับยืนสภาพของมันได้ในเรื่องของข้อ10ก็ ถือว่าไม่หนักนะครับถือว่าไม่หนักแต่ที่หนักก็คือดินเป็นกรดและใส่ปุ๋ยนะครับที่หนักที่สุดของทำให้ทุเรียนตายก็คือเป็นสาเหตุหลักๆให้ทุเรียนตายก็คงจะแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบนะครับที่ ทักเข้ามา ในข้อคอมเมนต์นะครับว่าปลูกแล้วหลายรอบแล้วนะครับปลูกแล้วปลูกอีก มีความรู้สึกท้อว่าปลูกแล้วมันตายอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนะครับหลบหลีกวิธีป้องกันรักษาหลีกเลี่ยงจาก10ข้อนะครับเท่าที่ผมทำการทดลอง10ข้อนี้เป็นสาเหตุของให้ทุเรียนตายนะครับส่วนน้ำหนักตายมากตายน้อยตายเยอะไม่เยอะอยู่ที่ อยู่ที่แนวปฏิบัติของแต่ละข้อบางข้อก็มีโอกาสตายแต่ว่าตายน้อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับมีเปอร์เซ็นต์ตายน้อยแต่ที่เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุด 80% 90% ก็คือในเรื่องของ ใส่ปุ๋ยเยอะรดน้ำไม่ถึงดินเป็นกรด3ข้อหลักๆนะครับส่วนเชื้อราก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าอาจจะ 50-60% แค่นั้นเองนะครับก็คงจะฝาก แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่สำหรับทุเรียนที่ปลูกแล้วตายแล้วตายอีกจนรู้สึกท้อและไม่อยากจะปลูกนะครับก็คงจะ มีเพียงเท่านี้ที่จะแชร์เพื่อนสมาชิกได้รับทราบก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ